สูตรลับฉบับเงินล้าน
เราจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะครับ เทคนิคทริคต่างๆเนี่ยสำคัญ การใส่ก่อนใส่หลังสำคัญ วิธีการแรกนะครับก็คือกะปิที่เราได้มานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเนื้อกะปิมันออกสีดำแสดงว่าเก่าเก็บนะฮะ อันนี้เป็นสีที่ออกแบบ น้ำตาลค่อนข้างเข้มนิดนึงแต่ไม่ได้เข้มจัดมากนะฮะ ถือว่าเป็นกะปิที่ยังคงใหม่อยู่นะครับ เราใช้น้ำเปล่านะครับ ผสมกับกะปิก่อน เนื่องจากกะปินั้นเขาค่อนข้างมีความเข้มข้นสูงอยู่นะฮะให้เราค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกะปิละลายนะครับ ตอนแรกมาสังเกตไหมฮะกะปิเขาจะเป็นก้อนเลย แต่ถ้าเกิดเราเอากะปิเป็นก้อนๆมาละลายกับน้ำตาลปี๊บกะปิจะแยกส่วนใครส่วนมัน พอเรารับประทานปุ๊บคำนี้เป็นกะปิคำนี้ไม่มีกะปิงั้นความสมดุลของรสชาติมันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวอันดับต่อไปจากที่เราละลายกะปิแล้วเนี่ยเราจะมาละลายตัวน้ำตาลปี๊บกัน ใช้ไฟปานกลางนะครับ พอน้ำตาลละลายเสร็จปุ๊บสิ่งที่ให้ใส่ต่อไปคือน้ำปลานะครับ วันนี้เราเลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะครับ ผลิตจากเนื้อปลาไส้ตันสดนะครับ หมักด้วยวิธีธรรมชาตินานถึง 12 เดือนนะครับ จนได้น้ำปลาแท้ที่มีคุณภาพหอมอร่อยสำคัญก็คือไม่ใส่ชูรสสะอาดปลอดภัยนะครับ คุณภาพได้ตามหลักมาตรฐานนะครับ เราเลยเลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับส่วนของน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาของเราก็เข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ในส่วนของกะปิที่เราละลายไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่หอมแดงซอยได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นหอมแดงไทยนะฮะ เราเคี่ยวจนกว่าหอมแดงเขาจะใส นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเคี่ยวเพลินแล้วน้ำปลาหวานมันข้นคลักเกินไป นะฮะวิธีการแก้ให้คุณใส่น้ำร้อนเข้าไปทยอยใส่ทีละน้อยนะฮะแล้วก็ตั้งเตาแล้วค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับตัวน้ำตาลนะจะค่อยๆคลายตัวนะฮะน้ำปลาหวานที่ดีเขาจะไม่ข้นคลักจนเกินไปมากมายนะครับหรือว่าจะไม่ใสจนเกินไปนะฮะ พริกขี้หนูแดงจินดาเราเอาแค่สีแล้วก็เรื่องของต้นทุนนะครับส่วนพริกขี้หนูสวนเราต้องการความหอมของเขา ตัวมะนาวเนี่ยหรือว่ากรดตัวนี้ จะช่วยทำให้สีของน้ำปลาหวานเนี่ย สว่างขึ้นแล้วก็สีจะไม่เข้มไม่คล้ำจนเกินไปนะครับ เมนูนี้เราใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางค่อยๆใจเย็นๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเราจะได้น้ำปลาหวานที่หอมและอร่อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ